สวัสดีท่านผู้ชม มาถึงแล้วนะท่านผู้ชมเนาะ จากบ้านแอดมินมาก็ขี่รถมาประมาณห้าสิบนาทีนะท่านผู้ชม ก็แอดมินก็เพิ่งมาถึงนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็ มีคนมานะท่านผู้ชมเนาะ เขามา นี่นะท่านผู้ชม
วาว มาไหว้มึงนี่ก่อน ไหว้มึงนี่ก่อน
มาจากไหนกันครับนี่
โคราชค่ะ
อ๋อมาจากโคราชอืม นี่นะท่านผู้ชม ก็เข้ามาจากโคราชนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาดูนะท่านผู้ชมว่าเขาจะ มาขอตัวเลขกันที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ เขามาเที่ยว ความสวยงามความศักดิ์สิทธิ์ยังมีอยู่ที่นี่นะท่านผู้ชม คุณกำลังอยู่กับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยววันนี้เรามาดู
เอาทอดแม่บอกว่าเป็นขัน
กันนะท่านผู้ชมวันนี้นะ
เอาไหว้น้ำกันก็ได้ ประจันกับแม่เนี่ย อันนี้ขันหาเนี่ยหนุ่ยบูชาแล้ว
นี่นะท่านผู้ชม
หนุ่ยลายลอยหนึ่งเอาทอดบาทหนึ่งเนาะ เพราะว่าทำทำให้เตรียมสิบอก นี่คาถา
อ่ะขอแล้ว ขอเดียวเดียวเลย ขอเดียวเดียวเลย โอ้ยลง
เอานี่บูชาเหรอเด้อค่ะ
พี่สวัสดีครับ ทานข้าวยัง
เอาพ่อแม่ไม่เอา
ฝันดีไหมงวดนี้
โอ้ยยังเลยครับ
ยังไม่ได้ฝันบ่
ครับ
ไม่มีแนวทางเลยนะ
คือว่าเผื่อจะได้สักสองตัวสามตัวมั่ง
มีแนวทางไหมงวดนี้
เงียบเลย
ไม่ได้ฝันเลย
ครับฝันฝันไปเรื่อยเปื่อยแล้วมันยังไม่ได้เลขหรอก
อืมยังไม่ได้ตัวเลขครับ
<laughs> กับฝันงวดที่แล้วก็ ฝัน ก็บอกให้เขาซื้อ สี่เก้าสี่
อืม
แต่มันโดนสองตัว
ครับ ถึงวันนี้ยังไม่ฝันเลย
ครับอยาก
อืม
คือมันฝันไม่รู้อะไรก็เลย ไม่ไม่เล่าดีกว่า
ฝันเตลิดตะเลย
<laughs> ครับ
มันไม่ได้เกี่ยวกับตัวเลขใช่ไหม
ครับ
อื นี่นะท่านผู้ชมคนที่ดูแลกระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะท่านผู้ชมเนาะวันนี้ก็ยังไม่ได้ฝันนะท่านผู้ชม
ครับ
ยังไม่มีตัวเลขให้นะท่านผู้ชมเนาะ อืม เดี๋ยวใกล้ๆเนาะเดี๋ยวจะโทรมาขอสัมภาษณ์นะครับ <laughs> ใกล้ๆวันหวยออกเนาะเราจะโทรเราจะเข้าสายมาคุยด้วยนะครับ ยังไม่ได้ตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยว แอดมินเดี๋ยวใกล้ๆวันที่หวยจะออกแล้วแอดมินก็จะโทรมาคุยกับท่านอีก เนาะเดี๋ยวจะเข้าสายมาคุยกันนะครับเดี๋ยว วันนี้เราก็ไปดูบรรยากาศรอบๆกันก่อนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมาดูกันก่อนนะท่านผู้ชมนะเขากำลังไหว้กันอยู่นะท่านผู้ชม ไหว้ขอโชคขอลาภกันอยู่นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวให้เขาไหว้เสร็จเดี๋ยวแอดมินก็จะไหว้นะท่านผู้ชมเนาะ
เลยใช่ไหมคะ
นี้นะท่านผู้ชมที่เข้ามาจากโคราชเนาะเข้ามาขอพร ขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงที่นี่วันนี้นะท่านผู้ชม อย่าลืมเสี่ยงเซียมซีนะครับ อย่าลืมเสี่ยงเซียมซีนะ เพราะเซียมซีตรงเนี้ยเคยให้เลขถูกนะ
กระเป๋าเนี่ยกระเป๋ากระเป๋า
ไปบ้านชุมแสงตำบลชุมแสงสตึกบุรีรัมย์ วันจันทร์นี่แหละ
ไปป้าไปคนไป
ไป
พี่ย่ามาหลับน้ำมนต์
วัดกระท่อม
เดี๋ยวแอดมินขอเสี่ยง เซียมซีก่อนนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมาดูซิว่าแอดมินจะได้ตัวเลขตัวไหนนะครับท่านผู้ชม สาธุหลวงปู่สวงขอให้ตัวเลข ตรงนี้ขอให้เป็นเลขที่โชคดี ขอให้เป็นเลขที่ออกในวันที่สิบหก ใช่หมายเลขสิบนะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่แล้วก็ได้เลขสิบ <laughs> งวดนี้ก็ได้เลขสิบอีก
หลวงปู่ชอบให้สิบเนี่ย
ได้เลขหนึ่งศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะงวดที่แล้วแอดมินก็ได้เลขหนึ่งศูนย์งวดนี้ก็ได้เลขหนึ่งศูนย์เหมือนกันนะท่านผู้ชม
เนี่ย
ไปเสี่ยงเซียมซี
เอาไว้น้ำเนสิบสาม
เดี๋ยวแอดมินจะขอตีฆ้องก่อนนะท่านผู้ชมเนาะไหนๆเราก็มาแล้วก็มาขอตีฆ้องกันก่อนนะท่านผู้ชม
โอ้ได้ทีได้ โอ้เนี่ยถอดรองเท้าอีกสิ
ได้ถอดรองเท้าอีกบ่ รองเท้าไปที่สิบสาม
ฉันจะต้องถอดรองเท้าอีก
เดี๋ยวเราจะไปดูกระท่อมละสังขารกันนะท่านผู้ชม วันนี้เขาก็มาจากโคราชกันนะท่านผู้ชมเนาะ ก็มาขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวง
ขอโชคหลวงพ่อ หลวงหลวงปู่
เดี๋ยวไปดูตัวเลขด้วยกันดีกว่านะท่านผู้ชมเนาะ เราจะเข้าไปขอตัวเลขกับ หลวงปู่สวงทางนี้นะท่านผู้ชม มาขอตัวเลขฝั่งนี้นะครับ ตัวเลขอยู่ฝั่งนี้
แม่แม่ ไหนตัวเลขอยู่ฝั่งไหนตัวเลขอยู่ฝั่งนี้
เดี๋ยวนะท่านผู้ชม นี่ครับมารูปตรงนี้
เป็นไงคะ รูปตรงไหนคะ
เอาแป้งเอามือมา
ตรงไหนคะทีนี้
ใช่ล่ะเฮ็ดจังได ไหน
รูปตรงต้นมะขามครับ
ต้นมะขาม
ตรงนี้นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
อ๋อต้นมะขามตรงนี้
อ่ะรูปเลย เดี๋ยวผมจะทำข่าว
โอ้ย
<laughs> ตรงนี้ครับนี่นี่ ตรงที่เห็นเขาลอยเขารูปอ่ะนั่นแหละ
เอาหลายคน
เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าเขาจะได้ตัวเลขตัวไหนจากต้นมะขามนะท่านผู้ชม
จะได้ตัวไหนขอนะขอโชคขอลาภ
อืมเอาตัวไหนอ่ะ เห็นไหม เฮ้ย แปด
แปดสาม
แปดบอ
แปดหลังตัวแรกนะ
ฮะ
จ้ะ
แปดยัง แปด
เอาขอโศกไม่ใหญ่ต่อไปอีก
เออ
รูปเลยครับ เดี๋ยวมาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเห็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ
โอ้ยเดี๋ยวเขาไทยรัฐที่
มาจากชุมพวงสองชัดค่ะบัดนี้
สอง เออ
ใส่
กันนั่น
สองตรงไหนครับชี้ให้ดูหน่อย
แต่ว่าของหนุ่ยลูกเป็นเลขแปดว่าหัน
เออมองเป็นเลขแปดนะเป็นเลขสองนั่นแหละรอมือไม่ใหญ่ จ้า จ้าเดี๋ยวขอโศกน้ำเพิ่นก่อนนี่
อ่า ยังไง
อืม
สอง
มีมาสองโมเดลเนาะ
แม่นจ้า
เออ
อื
ว่าหันเป็นเลขแปด
ม
มองมองเลขสองน่ะเป็นเลขแปด
อ่าเนี่ยมัน
จ้า
อืมขึ้นขึ้นแล้วเนี่ย
มองมือพ่อใหญ่จับเป็นเลขสี่ เออนั่นล่ะมองหัวมองปองปลายนิ้วนางน่ะเป็นเลขสี่ชัด
สองสี่
ๆอืม
เห็นเลขอะไรครับ
ตายหนูคือเห็นเป็นสี่ห้า
สอง
ฮะ
เจ้าเบิ่งเป็นข่อยเบิ่งบ่เป็น
สองสี่
นี่เบิ่งในพี่แหละมันจังชัดนี่เห็นบ่นี่นี่
จริง
โทรศัพท์หนูชัดๆนั่นเห็นบ่
อืม ชัดจริงๆเนาะ
อืม
อ่ะสี่ห้าคักๆเลยนี่ตัวนี้ห้านี่
อืม
สี่ที่เลี่ยนกันสองตัวเห็นบ่
ครับ
อืม
สองสี่แหละสี่สองตัว
เด้อหนูขอโศกวาสนาหน่อยเด้
<laughs>
อ
เห็นอะไรนะ
บัดทีนี้หนูสิขอได้บัดนี้หนูขอน้ำเพิ่นแล้วหนูสิขอเป็นของส่วนตัว ถ้ามีโศกมีบุญวาสนาก็เปิดทางให้ลูกแน่
ส่วนมากเขาจะให้สามงวด
อืม
ตอนนั้นผมก็ได้สามงวดเหมือนกัน
ที่กล้องมาบ่
หืม
เห็นเห็นไหมครับ เห็นเลขอะไร
เลขสี่คือเก่านี่ชัดคือเก่า
เลขสี่
สี่อะไรครับ เดี๋ยวนะท่านผู้ชมดูนะ
นะ
สี่สองติ
ตาไผตามัน แต่ว่าหนูเห็นสี่นั่นชัดค่ะ
อืม
อืมสี่สาม
เนาะ
เห็นสี่อะไรครับอ่ะ
ไหนมันหยัง
ข้างบนนี่มันเป็นเนี่ยมันเป็นแปด
เห็นน้ำหมูดอกนี่เป็นคนจะสิได้เห็นน้ำหมูบ่
อืม
อืมเห็นบ่นี่
มามันอิหยังล่ะล่ะตาบ่เห็นเด้
สี่สามสี่สองนี่แหละ
อืม
อยู่ระหว่างนี้ละ
เออเออแม่นแม่นนี่เนาะสี่สองสี่สาม
ในสีตัวไหนครับช่วยชี้ให้ท่านผู้ชมเห็นหน่อย
นี่ค่ะสี่
สี่
อันนี้จะเป็นสองกับซื้อสามนี่แหละค่ะ
อืม มันสองมันสามใช่ไหม
ค่ะมันสองมันสาม
อืม
อันนี้ก็ยังเป็นสองอีกนี่
อืม สี่สองสี่สามเนาะ
ค่ะ
อืม ชัดไหมครับ
ชัดไหมคะชัดมากเลย
ชัดมากเลย สี่สองสี่สามเนาะ
ค่ะ แต่ตรงนี้นะสาจะเป็นสามสี่นี่ อันนี้จะเป็นสองอยู่ข้างบนนี่แต่
อืม
เราเราจะไปจับไว้ข้างหน้าอยู่ข้างบน
สี่สองสี่สามนะท่านผู้ชมที่เขาเห็นเนาะ
ค่ะ ค่ะ
สำหรับตัวเลขนะครับ ก็เป็นเลขสี่สองสี่สามนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้นะท่านผู้ชมเนาะสำหรับคนที่เขาเห็นก็เห็นเลขสี่สองหรือสี่สามนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมแคปหน้าจอไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะคุณกำลังอยู่กับเราบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ อยู่กับแอดมินเทพณัฐกร เห็นตัวไหนก็แล้วแต่ดวงใครดวงมันนะท่านผู้ชมนะ แต่สำหรับคนที่เขามาบอกแอดมินก็บอกว่าเห็นเลขสี่สองแล้วก็เห็นเลขสี่สามนะท่านผู้ชม แต่แอดมินจะโค้ดเข้าไปให้ดูนะท่านผู้ชม เห็นตัวไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันล่างคลิปด้วยนะท่านผู้ชมเนาะตัวเลขชัดเจนนะท่านผู้ชม เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขที่เขาเห็นเขาบอกว่าเห็นเลขสี่สองกับสี่สามนะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะครับ เห็นเหมือนกันไหมอย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเห็นเหมือนกันหรือเปล่า เห็นเหมือนกันไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วย คุณกำลังอยู่กับเรากับแอดมินเทพณัฐกรทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮง เราถ่ายทำภาพบรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมสำหรับใครที่ยังไม่เคยมานะครับ ก็มาแวะเวียนมาขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงที่นี่ได้นะท่านผู้ชมเนาะความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะครับท่านผู้ชม ขอตรงนั้นนะครับอืมนั่นแหละ ตรงต้นมะขาม แป้งเอาไปรูปดูจะเห็นตัวไหน เรามาดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะว่าเขาจะเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ จะเห็นเหมือนกันกับ คนเมื่อสักครู่นี้หรือเปล่าก็มาดูด้วยกันนะท่านผู้ชม
เด้อหลวงปู่สวงเอ้ย
เรามาดูนะครับว่าเห็นตัวเลขตัวไหนเนาะ
ลูกหลานมาจากโคราชมาขอโชคขอลาภหลวงปู่ ขอให้เห็นชัดๆเด้อเด้อหลวงปู่ จ้า
เห็นตัวเลขไหมครับ เห็นหรือยัง
ถ่ายรูปเอาก่อนค่ะ จ้า เนี่ยคิดว่าเป็นไม่หกก็แปด เนี่ยนี่ค่ะเหมือนหกเหมือนแปด
อืม อืม เห็นหกแปดบ่
ค่ะ
คนเมื่อสักครู่นี้เขาเห็นหกแปดนะท่านผู้ชมเนาะ แต่คนก่อนหน้านี้เขาเห็นเลขสี่สองกับสี่สามนะท่านผู้ชม ก็เก็บไปพิจารณากันไว้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แต่แอดมินจะถ่ายให้ดูนะท่านผู้ชมเห็นตัวไหนก็จัดได้เลยนะท่านผู้ชมเนาะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเรา พบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะครับ เราถ่ายทอดบรรยากาศดีๆ บรรยากาศสวยๆแบบนี้มาฝากท่านผู้ชม สวยไหมท่านผู้ชม สำหรับใครที่ยังไม่เคยมาก็มาได้นะท่านผู้ชมเนาะ มาขอตัวเลขขอโชคขอลาภกับหลวงปู่สวงได้นะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่า สวัสดีครับ